กศน.ปักหมุดเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาส โดยสำนักงานกศน.จังหวัดกำแพงเพชร กศน.ปักหมุดเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาส เป็นนโยบายของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์ เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาสที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ให้ได้รับโอกาสทางการศึกษา โดยการนำข้อมูลเข้าสู่ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ คาเปอร์ พร้อมปักหมุดทุกบ้านเพื่อจัดการศึกษา และจัดการเรียนรู้ให้กับผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาสอย่างทั่วถึง เหมาะสมและเต็มศักยภาพ การดำเนินงานกศน.ปักหมุดเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาส ของสำนักงานกศน.จังหวัดกำแพงเพชรดำเนินการอย่างเป็นระบบทุกขั้นตอนถึงปฏิบัติตามวงจรคุณภาพ PDCA ดังนี้ 1. ขั้นตอนการวางแผน วันที่ 2 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 นำโดยนายพีรพงษ์ รุ่งเรืองศิลป์ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดกำแพงเพชร ร่วมรับฟังการประชุมปฏิบัติการกศน.ปักหมุด เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาส ใน 18 จังหวัดนำร่อง ผ่านระบบ Join Zoom Meeting จากนั้นจึงจัดประชุมวางแผนและมอบนโยบายให้กับสถานศึกษาในสังกัดทั้ง 11 แห่งดำเนินการจัดเก็บข้อมูลตามที่ได้รับมาจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ 2. ขั้นตอนการปฏิบัติ การลงพื้นที่สำรวจและปักหมุด วันที่ 3 ถึง 10 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 ครูกศน.ตำบล ลงพื้นที่สำรวจและปักหมุด เก็บข้อมูลตามแบบติดตามและสำรวจความต้องการของผู้ขาดโอกาสทางการศึกษาและผู้พิการ มีเป้าหมายจำนวนทั้งสิ้น 552 คน โดยผลการสำรวจจำนวนข้อมูลผู้ขาดโอกาสทางการศึกษาและผู้พิการจำแนกเป็นรายอำเภอดังนี้ กศน.อำเภอเมืองกำแพงเพชร เป้าหมาย 154 คน ดำเนินการแล้ว 154 คน กศน.อำเภอพรานกระต่าย เป้าหมาย 38 คน ดำเนินการแล้ว 38 คน กศน.อำเภอลานกระบือ เป้าหมาย 73 คน ดำเนินการแล้ว 73 คน กศน.อำเภอโกสัมพีนคร เป้าหมาย 16 คน ดำเนินการแล้ว 16 คน กศน.อำเภอคลองขลุง เป้าหมาย 35 คน ดำเนินการแล้ว 35 คน กศน.อำเภอคลองลาน เป้าหมาย 57 คน ดำเนินการแล้ว 57 คน กศน.อำเภอไทรงาม เป้าหมาย 32 คน ดำเนินการแล้ว 32 คน กศน.อำเภอทรายทองวัฒนา เป้าหมาย 15 คน ดำเนินการแล้ว 15 คน กศน.อำเภอบึงสามัคคี เป้าหมาย 37 คน ดำเนินการแล้ว 37 คน กศน.อำเภอขานุวรลักษบุรี เป้าหมาย 86 คน ดำเนินการแล้ว 86 คน กศน.อำเภอปางศิลาทอง เป้าหมาย 9 คน ดำเนินการแล้ว 9 คน สรุปผลการสำรวจข้อมูลทั้งสิ้น 552 คน คิดเป็นร้อยละ 100 จากจำนวนเป้าหมายทั้งหมด และในวันที่ 11 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 บุคลากรตามคำสั่งแต่งตั้งของสำนักงานกศน.ได้ตรวจสอบแบบติดตามและสำรวจความต้องการของผู้ขาดโอกาสทางการศึกษาและผู้พิการ เพื่อความถูกต้องและสมบูรณ์ การนำข้อมูลเข้าสู่ระบบคาเปอร์ วันที่ 13-17 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 บุคลากรจำนวน 7 คนประกอบด้วย นักเทคโนโลยีสารสนเทศ สำนักงานกศน.จังหวัดกำแพงเพชร และครูกศน.ผู้มีความรู้ความสามารถด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ของสถานศึกษาจำนวน 6 คน ร่วมกันจัดทำข้อมูลปักหมุดคนพิการและผู้ด้อยโอกาส เข้าสู่ระบบคาเปอร์ ณ โรงแรมเจริญธานีจังหวัดขอนแก่น โดยสามารถดำเนินการจัดทำข้อมูลปักหมุดผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสจำนวนทั้งสิ้น 552 คน 3. ขั้นตอนการตรวจสอบและติดตาม การตรวจสอบข้อมูล วันที่ 27-28 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 สำนักงานกศน.จังหวัดกำแพงเพชร จัดประชุมปรับปรุงข้อมูลในระบบคาเปอร์ และสรุปผลการขับเคลื่อนการปฏิบัติการกศน.ปักหมุด เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาส โดยใช้กระบวนการที่มีส่วนร่วม ผลจากการดำเนินงานส่งผลให้สำนักงานกศน.จังหวัดกำแพงเพชรนำข้อมูลผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสเข้าระบบได้ถูกต้องสมบูรณ์ครบถ้วน 4. ขั้นตอนการสรุปผลและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จากการดำเนินงานสามารถสรุปข้อมูลทางการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาส โดยแบ่งออกเป็นรายด้านดังนี้ 1. ด้านประเภทความพิการจากจำนวนทั้งสิ้น 552 คน บุคคลที่มีความบกพร่องทางการมองเห็นจำนวน 44 คน บุคคลที่มีความบกพร่องทางการได้ยินจำนวน 98 คน บุคคลที่มีความบกพร่องทางด้านสติปัญญาจำนวน 144 คน บุคคลที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกายจำนวน 196 คน บุคคลที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้จำนวน 14 คน บุคคลที่มีความบกพร่องทางการพูดและภาษาจำนวน 9 คน บุคคลที่มีความบกพร่องทางด้านพฤติกรรมจำนวน 21 คน บุคคลออทิสติกจำนวน 9 คน พิการซ้ำซ้อนจำนวน 18 คน 2. ด้านกลุ่มเป้าหมายคนพิการที่ได้รับการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 376 คน คนพิการที่ได้รับการศึกษาและมีอายุ 18 ปีขึ้นไปจำนวน 400 คน 3. ด้านการสรุปผลความต้องการ ความช่วยเหลือและการสนับสนุน ข้อมูลด้านการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับประถมศึกษาจำนวน 19 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 11 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 17 คน ข้อมูลด้านการศึกษาอบรมหลักสูตรต่อเนื่อง หลักสูตรระยะสั้นจำนวน 121 คน และข้อมูลด้านการศึกษาตามอัธยาศัยจำนวน 400 คน 5. การเผยแพร่ สำนักงานกศน.จังหวัดกำแพงเพชร ได้นำเสนอผลการดำเนินงาน กศน.ปักหมุด เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาส ดังนี้ วันที่ 25 มกราคม พุทธศักราช 2565 นำเสนอต่อนายสุรศักดิ์ อินศรีไกร เลขาธิการกศน.ในโครงการประชุมชี้แจง จุดเน้นและแนวทางการดำเนินงาน ตามนโยบายสำนักงานกศน.ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ณ สำนักงานกศน.จังหวัดนครสวรรค์ วันที่ 7 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 นำเสนอต่อดร.กนกวรรณ วิราวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ณ โรงแรมเพชรโฮเทล จังหวัดกำแพงเพชร และวันที่ 10 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 นำเสนอต่อนายไพศาล วุฒิรานนท์ ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ เขต 18 ในโอกาสตรวจติดตามนโยบายเร่งด่วน ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดกำแพงเพชร